โรงเรียนวัดชัยธาราเกิดสิริประชาสรรค์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลคลองอุดมชลจร อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 13 คน โดยมีนายนุกูลเทศกุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชัยธาราเกิดสิริประชาสรรค์ การประเมินโรงเรียนคุณธรรม ตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว จำนวน 4 ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอให้ท่านได้ทราบดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนวัดชัยธาราเกิดสิริประชาสรรค์ มีสภาพแวดล้อมที่สงบ สะอาด ร่มรื่น มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังด้านคุณธรรม มีแหล่งเรียนรู้เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนการพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง อยู่ในแผนปฏิบัติการประจำปี 2565 โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินผลและสรุปผลรายงานผล ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นายนุกูลเทศกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชัยธาราเกิดสิริประชาสรรค์ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับติดตามโครงการ และการประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ตามแผนการบริหารงาน มีกระบวนการนิเทศ กำกับ ติดตาม และการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจ จากผู้ที่มีส่วนร่วม ส่วนเสีย รวมทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้วยการครองตน ครองงาน ครองคน ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดชัยธาราเกิดสิริประชาสรรค์ มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เน้นการปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนรู้ โดยผ่านกระบวนการโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ระหว่างครูภายในโรงเรียน และกับครูนอกโรงเรียน รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ข้อมูล ผลงาน แลกเปลี่ยนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีการประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติ ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดชัยธาราเกิดศิริประชาสรรค์ทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.สามารถนำเสนอ แลกเปลี่ยน เรียนรู้ และสรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรมที่โรงเรียนเข้าร่วม อันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ รวมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสาร แผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์ เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มีวินัย และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งกลุ่ม ชุมนุม ชมรม ตามความสนใจ การขยายผลและแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนและชุมชน นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดชัยธารา มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรมนำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดี ที่ประเทศชาติต้องการ